ยิ้มเธอละมุนจนหัวใจต้องหวั่นไหว สายตาละมุนอย่าจ้องกันนานได้ไหม มีคนตกหลุม
So now our upcoming session will begin in a few minutes. So
Session ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกท่านเรียนเชิญกลับมาณที่นะคะ Session ถัดไปกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่นะคะ แล้วก็เราจะได้เตรียมความพร้อมในการเริ่ม session ถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านกลับเข้าที่นั่งได้เลยค่ะ
ยิ้มเธอละมุนจนหัวใจต้องหวั่นไหว สายตาละมุนอย่าจ้องกันนานได้ไหม มีคนตกหลุมรักเพราะความน่ารัก ไม่รู้จะต้องห้ามใจยังไง เสียงที่ละมุนทำให้